Tefal เป็นแบรนด์ผู้ผลิตเครื่องครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กของฝรั่งเศส ซึ่งใครๆก็ต้องรู้จักแบรนด์นี้อย่างแน่นอน และในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปรียบเทียบเครื่องปั่น Tefal 2 รุ่นยอดนิยม ระหว่างรุ่น BL82AD31 และรุ่น BL47YB66 เครื่องไหนจะเจ๋งและคุ้มค่ากว่ากัน ก็ไปรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และถ้าใครสนใจเครื่องปั่นรุ่นไหน สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอ หรือในคอมเมนต์ได้เลย มากันที่เครื่องปั่นรุ่นแรกกับรุ่น BL82AD31 รุ่นนี้มีความจุขนาด 2 ลิตร อัตราการทำงานอยู่ที่ 1.6 แรงม้า กำลังไฟอยู่ที่ 1,200 วัตต์ และมีรอบหมุนมอเตอร์ถึง 28,000 รอบต่อนาที ตัวเครื่องมีระบบระบายความร้อน และระบบทำความสะอาดอัตโนมัติ โถปั่นผลิตจากวัสดุไทรทัน ทนทาน ไม่เก็บกลิ่น ซึ่งหมดปัญหาการที่เครื่องปั่นมีกลิ่นจากการทำอาหารครั้งก่อนๆอย่างแน่นอน ใบมีดเป็นแบบ Powelix 6 แฉก เพื่อช่วยให้ปั่นให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น และเครื่องนี้สามารถปั่นได้รวดเร็วกว่ารุ่นทั่วไปถึง 30% แถมเครื่องนี้ยังมาพร้อมกับ 3 โปรแกรมอัตโนมัติ มีทั้งโปรแกรมสมูทตี้ บดน้ำแข็ง และ auto clean ปุ่มหมุนสามารถปรับระดับได้หลายระดับ มีความแข็งแรง ทนทาน ใช้งานง่าย เครื่องปั่นรุ่นนี้จะเหมาะสมกับคนที่ชอบให้เนื้อสัมผัสที่ละเอียด ซึ่งเครื่องนี้สามารถทำได้ในเวลาอันรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูง และเครื่องปั่นรุ่นนี้มีรับประกันให้ 2 ปี ราคาอยู่ที่ 4,050 บาท แต่ถ้าใครสั่งซื้อระหว่างวันที่ 5 เวลา 2 ทุ่ม จนถึงวันที่ 6 เวลาตี 2 มีคูปองส่วนลดให้อีก 100 บาท เมื่อเพื่อนๆสั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างวิดีโอ และมากันที่รุ่นที่ 2 กับรุ่น BL47YB66 รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่ถูกใจแม่บ้านหลายๆคน เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริม อย่างโถปั่นแห้ง โถบดสับขนาด XL และก้านคนส่วนผสม ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบดเนื้อ ปั่นกระเทียม ปั่นพริก หรือทำสมูทตี้อร่อยๆ ก็สามารถทำได้ เครื่องนี้มีความจุอยู่ที่ 2 ลิตร กำลังไฟ 800 วัตต์ โถปั่นผลิตจากวัสดุพลาสติกคุณภาพสูง และเครื่องนี้มาพร้อมกับโปรแกรม 5 โปรแกรมการปั่น ทำให้ใช้งานได้อย่างหลากหลาย มีโหมด Ice Crush ที่ปั่นน้ำแข็งให้ละเอียดได้ในเวลาไม่ถึง 1 นาที ใบมีดเป็นแบบ Pellix 6 แฉก ซึ่งปั่นได้ละเอียดสูงสุดถึง 60% ให้เนื้อสัมผัสที่ละเอียดได้ในเวลาอันรวดเร็ว และเครื่องนี้ยังมาพร้อมกับระบบปั่นเป็นจังหวะ ระบบระบายความร้อน และระบบทำความสะอาดอัตโนมัติ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 3,190 บาท มีรับประกันให้ 2 ปี มีรุ่นไหนถูกใจเพื่อนๆบ้างไหมคะ ถ้าใครที่ชอบให้อาหารเนี่ยมีเนื้อสัมผัสที่ละเอียด นุ่มนวล ก็เหมาะกับรุ่น BL82AD31 แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองชอบทำอาหาร และอยากให้เครื่องปั่นสามารถทำได้หลายอย่าง ก็เหมาะกับรุ่น BL47YB66 เลย และถ้าใครสนใจรุ่นไหน สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอ หรือในคอมเมนต์ได้เลย